โบสถ์เนาะ ท่านศาสตราจารย์ดร.วิภาวีหีบแก้วเป็นอาจารย์สอนคุณหมอ เป็นอาจารย์ที่สอนคุณหมอที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งถือว่าเป็น อุบาสิกาที่มั่นคงในพระพุทธศาสนาห้วยเม็ก
วันนี้นะครับ
จะขาดไม่ได้ทำบุญตลอด มากับโยมแม่มากับ ผู้ใดแม่ผู้ใดลูกผู้บ่เฒ่า
คือซ้ำกัน
ถ่ายกับพระเอกหน่อย
อันนี้ก็
มาได้แล้วแม่ยืนสวยยืนสวยๆแม่ สา
นะครับตอนนี้พี่บอยศิริชัยกำลังประมูลนะครับ
ธุ เดี๋ยวส่งให้นี่คือรับรู้ว่าเป็นของ
ประมูลพระนะครับเพื่อสร้างพระอุโบสถนะครับ
ศาสตราจารย์ดร.วิภาวีหีบแก้ว องค์ที่หนึ่งจำนวน องค์ที่สองต้องเริ่มที่ 20,000 สิ
ขออีกหนึ่งเหรียญพอ
แค่ 2 เหรียญเหรียญสุดท้ายจะไม่หรืออีก2 เหรียญอีก2เหรียญเหรียญนี้เริ่มต้นที่
ที่เหลือเก็บไว้
20,000 จะประมูลอีกแค่2เหรียญ ที่เหลือให้บอยไปประมูลเอง
แม่นั่งเนี่ย
โอ้เหรียญเก็บ เริ่มต้นที่ 20,000 เหรียญนี้ พอได้มันปล่อยไป 20,000 เอง เริ่มต้นที่ 20,000
ถ้าเหรียญต่อไปก็เป็น 40,000
20,000 ใค รจะเริ่มต้นที่ 20,000ให้เหรียญเดียวโอ้ยแม่คอยให้เหรียญเดียวพอนะ ที่ใจร้ายแท้
ผมเหรียญโตนคนประมูล
เพิ่นเป็นมหาเศรษฐีเพิ่นเงียบซื่อๆ
ให้เหรียญเดียว แม่น อันนี้บ่ให้ไผก็ได้ของดีเอาไว้นี่ก็ดีคือเก่า
ล่าสุดไม่ให้แล้วเอาเหรียญสุดท้าย เริ่มต้นที่ 20,000
20,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
ไม่หาคนก่อนหาคนรับก่อน
มีไหมล่ะ
มีไหมมีไหม
มีไหม
ใครจะทำบุญสร้างโบสถ์ 20,000ใครจะทำบุญ
โมเมนต์คนถือบ่
พี่บอ
สร้าง
ยแม่
โบสถ์20,000เหรียญนี้ต้องบอกว่า20,000คุณแม่อะไรเอ่ย
แม่นงนภัสจากสวนทุเรียนนงนภัสจังหวัดจันทบุรีครับผม
คุณแม่จากจันทบุรีนี่เป็นเจ้าภาพเทียนอรกุลตึงเลย มาจริง
สตาร์ท
ที่ 20,000อ่านชื่อคุณแม่ด้วยคุณแม่
สอง คุณแม่นงนภัส
นงนภัส 20,000
สวนทุเรียนจากจันทบุรี
จันทบุรี 20,000 ครั้งที่หนึ่ง
20,000 บาทครั้งที่สอง
ใครสิว่า 30,000 ก็ประมาณเนี่ย
20,000 บาท
แค่2 เหรียญนะวันนี้แค่2เหรียญนะ
ครั้งที่สาม คนประมูล
สู้หน่อยสู้หน่อย
เริ่มนาลาแล้ว
สู้หน่อย
พระอาจารย์เริ่มนาลาแล้ว
ให้เวลาสู้หน่อยเพราะว่า จะบอกว่าสวยกว่าเหรียญทองก็เกรงใจบอยศิริชัย
สวย
เพราะสวยจริงๆสวยกว่าเหรียญทองแท้อันนี้ทองแท้แต่ว่าเป็นเหรียญเงินที่ทับทองลงไป
ครับ เป็นทองเปอร์เซ็นต์ร้อยครับ
เป็นหน้ากากทองเหรียญเงินหน้ากากทองคำ
ครับ
สวยมากเพราะคนที่ได้นี้ไปจะได้ทั้งเงินทั้งทอง
ทำยากมาก ครับ
บอยอาจจะได้แค่ทอง แต่ว่าคนที่ได้เหรียญนี้ไปจะได้ ทั้งเงินทั้งทองในเหรียญเดียวกัน 30,000 เมื่อวานในบอกโฆษณาแบบนี้แล้ว ข้างหลังมา 30,000 แน่ ไม่ได้พูดสวยๆอยู่เมื่อวานเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่ 3
20,000 บาทครั้งที่
ครั้ง 3
3 20,000 บาทครั้งที่
4
4 20,000 บาท
สู้หน่อยสู้หน่อยเดี๋ยวสู้หน่อยสู้หน่อย ขอร้องให้สู้หน่อย สัก 5,000 หรือ 11,000 สู้หน่อย ทำบุญสร้างโบสถ์หมดเลย บุญล้วนๆ
ถือว่ามาเริ่ม
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าภาพสร้างให้ก็คือ
ด้วยกัน บอยศิริชัย
พระเอกเป็นเจ้าภาพให้เราแล้วเรามีแต่บุญล้วนๆ <laughs> สู้เนี่ยเอาขึ้นมิดสู้หน่อยสู้หน่อย ครั้งที่เท่าไหร่นะ
4
ต่อไปหน่อย
20,000 บาทครั้งที่ 5
5ครึ่งทางแล้วนะ
20,000 บาทครั้งที่ 6
6
20,000 บาทครั้งที่
หมื่นบาทครั้งที่
7
7
20,000 บาทครั้งที่
8
8 ให้เวลาโยมพักหายใจนิดนึง
ให้เวลาพวกเราด้วยสู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยสู้หน่อย สู้เนี่ย
เหรียญอีกเหรียญเดียวเท่านั้น
อีกเหรียญเดียวเท่านั้นนะอีกเหรียญเดียวเท่านั้น ต้องบอกว่าสวยมากคุณโยมมีทั้งเงินทั้งทองในเหรียญเดียวกัน นะสวยมากเป็นเหรียญเงินหน้ากากทองคำ หน้ากากที่เต็มเหรียญเลยสวยมาก ขึ้นเป็นเงิน
เท่าไหร่แล้ว
8สู้แน่สู้แน่
20,000 บาทครั้งที่ 9
ซ้อมไปแล้วเหรอซ้อมไปแล้วบอก ซ้อมไปแล้วโอ้ย แน่นอน ต้องเสียดายซ้อมไปแล้วแม่แตงไปแล้วบอก
ไปแล้ว
แม่แตงไปแล้ว อ้าว แต่พ่อเอ๊ยังอยู่เนาะพ่อ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งไม่แพ้ใครนะพ่อ
รอยินดีอยู่ รอยินดี
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์พ่อเอ๊ะแล้วก็แม่รักนะครับพร้อมครอบครัวระเบียบวาทศิลป์ลูกนิมิตหนึ่งลูก100,000 บาทครับผม
สาธ
สาธุ
ุ
นี่เดี๋ยวรายละเอียดผมสิโพสต์ท่านเพจของวัดสว่างมงคลอีกครั้ง
แต่ว่าพ่อจะเช่าตื่มอยู่นะพ่อจะตื่มอยู่เพราะว่าพ่อจะตื่มบุญอยู่
แม่แตนเห็นพระมหาอันแซวดูหลายแล้วลุกหนีเลย
เขาเรียกว่าไหวตัวทัน อ๋อมีพิธีเนาะ ครั้งที่8แล้วพระอาจารย์ สงสัยจะตกที่จันทบุรีแล้วแหละแง่แง่
20,000 บาทครั้งที่
9 9 แล้ว9แล้ว
และ
สู่เนี้ย สู่บ้างสู่เนี้ย
และ 20,000 บาท ไม่มีนะ
ครั้งที่
มีไหม
12มีไหม
20,000 บาทครั้งที่
ครั้งที่ 10 อ้าวเป็นของจันทบุรี
10 อ้าวสา ธุ
มาถ่ายรูปกับพระเอกหน่อย
สาธุ
วันนี้แค่2 เหรียญทั้งหมดแล้วคุณโยมเสียใจน้ำเมียหน่อย
โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสอง หากล้องนี้ครับ คุณแม่ครับ
เดี๋ยวเอเพชรเขียนที่อยู่ด็อกเตอร์ในเด้อ เขียนที่อยู่ให้หน่อย เขียนที่อยู่ให้หน่อยแต่ว่าจะเอาไปส่งเองหรอกแต่จะได้ที่อยู่เฉยๆจะไปส่งเอง
โอเคครับ
แต่มาจะได้ที่อยู่ก่อน มีแค่2 วันนี้มีแค่2
FC พี่อาร์ต
ตอนนี้ก็มีไลฟ์สดที่ชมอยู่ที่บ้านนะครับสามารถทำบุญได้ตามศรัทธานะครับไม่อาจจะไม่สะดวกรับเหรียญมี5 บาท 10 บาทอยากร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันกับ
อาร์ต พี่อาร์ตพี่อาร์ต ทำอะไรไม่ได้
หมอลำใจเกินร้อยกับชาวบ้านโนนสแบงก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ด้านล่างนะครับมันจะมีหมายเลขบัญชีอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเรา
หนึ่งสอง ฮะ ใครหนุ่มสุดเลยเนี่ย
วันนี้วางศิลาฤกษ์แล้วนะครับก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะเป็นการเริ่มในส่วนของการก่อสร้างวางรากฐานของพระอุโบสถนะครับสามารถทำบุญได้ครับบางท่านอาจจะมี
แจ้ง
ปัจจัยหรือความศรัทธา5 บาท 10 บาท 100 บาท 20 บาทหรือเท่าใดก็ตามที่สะดวกที่อยากร่วมทำบุญก็สามารถเทได้เลยครับผม แล้ววันนี้จะลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งก็คือวางศิลาฤกษ์บ่าย 2 โมงนะครับที่สถานที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ